สวัสดีฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ในโอ้ข้ามแล้วตอนนี้เราอยู่ใน EP ที่
สวัสดี
อยู่ใน EP ที่ 5นะฮะแล้วตอนนี้ก็นอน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 เร็วนอนเร็วเร็วนอนเร็ว
ห้า เอา เอ้ยขี้เกียจนอน
น้ำชมบอกเบื่อแล้วนอนทักทายอยู่ได้ไอ้กาก
กูไม่ได้
มีแหละน้ำชมบอก
กูไม่กล้า
ดูข้างนอกดีกว่าซอมบี้ลอตเตอรี่มาเยอะเลย
ซอมบี้มาตั้งเยอะเลยนะมี creeper มากเลย
ไม่รู้จะขายอะไรเยอะขนาดนั้น
มี
ใส่ร้านแถวนี้อร่อยมากเขาว่า
เนื้อเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ ดาบก็ไม่มี
อู้
ดาบ
โอ้ไม่โอเค
ฮะไม่มีดาบหรือ
เข้าตัวแล้วกว่า เข้าตัวแล
แสดง้ว่า
ววันนี้ก็นะฮะ
เป็นบ้า
วันนี้ก็นะฮะคือปัญหาแต่ว่า ยังว่าไม่มาอันนี้เหรอไม่มาอุด ที่ creeper ระเบิดตอนนั้นนะ มันยังไม่อุดเลย
ก็อดอยู่ไม่เฉย
ยังไม่อุด
เอ้ยก็ได้
ยังไม่
ตอนนี้กำลังเตรียมดินอยู่
ตอนนี้เจอวัวอยู่ทางนั้นโอเค
เป็นบ้า
ไปตักนมวัวนะ
จะไม่คุย
มันจะช่วยลดการเป็นบ้าหรือเสพยาบ้าไม่ใช่ไม่ใช่ หรืออะไรก็ช่างมันเถอะหรือ
หรือควายก็ได้นะ
โอ้อย่าเพิ่งไปกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน อันนี้กินนี่ก่อน
แล้วอย่าลืมไปทำนาด้วยนะ
โอ้นะเป็นบ้าแล้วนะเราก็สามารถกินนม แก้ยาบ้า ไม่ใช่
แกอย่าบ้า
แก้ยาบ้าได้แล้วนะฮะ
โอ้
วันนี้นะฮะเราจะ
นั่งเฉยๆ
มาไปหาเหล็กกันนะฮะเพราะว่าเราต้องการเหล็กแบบเยอะมากจริงๆนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามีเหล็กแค่16อันนะฮะเพราะเราจะปรับ
มีคนชมด้วย
ฟาร์มไก่ของเราให้มันเป็นแบบสุดยอดมากนะฮะ ที่ตอนนี้ฟาร์มไก่ เพราะว่าตอนนี้ฟาร์มไก่มันกากนะฮะเราเลยคิดว่าจะทำให้มันแบบ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวดองกันไปเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้เราก็ต้อง
อะไรใครเนี่ยเสียฟ้ามะพร้าว
เตรียม ที่ขุดไปเยอะๆนะฮะ
ดินจะหมดแล้วเนี่ย
เพื่ออะไรไม่รู้เพื่อ
ไม่ฟังคุณเลย
เฮ้ยพูดยากตลอดนะเพื่อ เอามาเกินตลอดทุกทีนะท่านผู้ชมเอา เพราะว่าจะได้ขุดเหล็กกลับบ้านมาเยอะๆนะฮะ มันจะได้แบบว่า affinity นะฮะจังหวะนี้
เดี๋ยวนะ ไม่มี
นานี้นาก็โตเยอะแล้วฮะตอนนี้เราก็ได้มีข้าวแดกกันแล้วนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวจะก็ทำนาอีก
กล่องอาหาร ไม่มีข้าวแดกมีแค่นิดเดียวนะฮะ ทำขนมปังไว้กินดีกว่า
ขนมบัง
ขนมปังขนมป
ขนมบังั
ง
ขนมปังที่ผอม
ขนมปังพีพอนะฮะอันนี้เป็นความคิดของคนโง่ๆคนนึงนะที่คิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะ
เหรอ โง่เท่าไหร่
เพราะว่าความโง่ของคนคนนึงนะที่คิด
โอ้ย
ได้กากมากนะ จนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม
เราไม่ได้โง่อะไรขนาดนั้นนะครับ
โง่ขนาดนั้นนะครับ
เราไม่ได้โง่อะไรขนาดนั้นนะครับน่าสงสารผมเลยเหรอครับ
ไม่รู้ เอาเก็บเอาออกทางแมวเลยเนี่ย ตอนนี้ผมต้องไปตักนมวัวอีกแล้วนะ
ถ้าพูดคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะคะลาก่อยครับหนอเลย อย่าให้ท่านผู้ชมรู้ว่าแทนนี่ขยะ
เราต้องไปตักนมวัวนะฮะ
ขับลงตูด
เพื่ออะไรไม่รู้อะเพื่ออะไรโอ้
เพื่ออะไร
แล้วก็ตักมาเพื่อมากินอันนี้นะฮะ
ไปตัดไม้แป๊บ ไปตัดไม้แป๊บ ไปตัดไม้แป๊บ
ไม่ติดแล้วจะเอาแล้วจะตักนมวัวมาเพื่อ
I love คือ I love
มาไม่ต่อฮะ
I love you
เราก็ได้ปรับแต่ง
I love you จะ
ที่ขุดเหมืองไปนิดนึงนะซึ่งตรงนี้จะมีเตาเผาแล้วก็มีที่คราฟนะเพื่อเราต้องการคราฟเราก็สามารถมาคราฟได้ที่นี่นะ โดยไม่ต้องวิ่งกลับบ้านนะฮะนี่แหละฮะ ดีตรงนี้แหละฮะ
ตรงนี้ โอ้ยผมไปหาอาหารแดกดีกว่า
ตอนนี้ขอลงไปขุดเหมืองนิดนึงนะ
ฮะ แต่แมงมุมอยู่
วันนี้เราต้องหาเหล็กไปมาเยอะ แต่มันจะเจอเหล็กไหมนี่แหละปัญหา ขอเจอเหล็กขอเจอเหล็กขอเจอเหล็กเถอะเช้านะ ทำไมมันลึกขนาดนี้วะ
หิน
นะตอนลงจะดูเหมือนกับง่ายได้นะแต่ตอนขึ้นเนี่ยคือปัญหาของเรานะ โอเคฮะถือที่ขุดได้เลย เพราะว่าภารกิจต่อไปนะโอ้มันยากยุ่งแย่ขนาดนี้ อะยังมีต่อนะท่านผู้ชม อะ
ท่านผู้ชมกำลังดู
What
ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะฮะ
the แมว
มุ้ยคือ
ฮะ
ก็ไปหาอาหารกันนะอาหารน้อยมากเลยตอนนี้
เยอะๆอาหารเยอะมากใช่ไหม
นะ
ตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ได้ฮะ การขุดเหมืองครั้งสุดยอดนะฮะ ซึ่งการขุดเหมืองที่เราต้องหาเหล็กให้ได้ที่เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะ
ครั้งยิ่งใหญ่
หาได้แค่สองก้อนก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่า แต่ขอให้หาให้เจอนะ ท่านผู้ชม
ไปผู้ชม
โอ้โหเจอเหล็กแล้วอันยองมาเซโย
อยู่ไหนเนี่ยยังไม่เลิกไม่เล่
อ่ะเจอสองอันจริงๆด้วยฮะไม่น่าพูดแล้วว่าเอาสองอัน น่าจะพูดว่า5 ล้านอัน เสียดายมากเลยพูดแค่สองอัน แม่งโคตรเสียดายเลย อู้ตกใจหมด ตาเนี่ยฮะ นั่นไง ท่านผู้ชมฮะเราเจอดินฮะ เราก็ถามว่าเจอดินแล้วมันมีอะไรฮะมันมีโอกาสที่จะเจอเหมืองฮะ มันมีโอกาสจริงๆนะ เพราะว่าดินนี่มันกาก
ทำไมเราไม่ค่อยจะพูดเลย
ฮะ
ทำไมเราไม่ค่อยจะพูดเลย
ก็ไม่มีอะไรพูดไม่มีอะไรพูด แต่ ไม่มีอะไร
แกะอีกสามตัว
นะฮะแล้ว
เย้ อะไรมาก ไม่มีอะไรมากก็แค่
มันได้ใช่ไหมไม่ได้มากก็แค่กับว่าหินสัตว์
นี่คืออะไรตอนนี้ล่ะ
คุณฮะการขุดฮะขุดซิกแซกอยู่นั่นแหละแต่พอกลับนะฮะแม่งเดิน ยาก แล้วรู้จะขุดทำไม โอ้ขุดต่อ
ปาไปดาไปมา ตกปลาไปมาอยู่นั่นแหละ
ฮะไมครับก็คือไมครับไม่มีอะไรมาก
ไม่คงไม่ครับคือไม่คือ
ไม่สนใจมันเลยมาก
ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะ
โอ้ อันยองมาเซโย
อันยอง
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 สุดยอดมากเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแม่งเจอสองอันสัตว์
พวกเราตกปลาด้วยกันตกปลาแล้วมันมีอะไรอ้าว
ไม่มีอะไรก็ได้
ตกปลาก็มีอะไรก็นั่งเฉยๆก็ยังจะมีอะไร
ร้องเพลงเลย
ไม่เป็นบ้า
โอเคร้องเพลงบ้านะเพลงที่
ไม่เป็นบ้า
จะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เนี่ยแต่ที่จริงนะฮะฟังแล้วห่วยแตกนะรำคาญหูไปเฉยนะจะไปฟังนะ เพลงขี้กากรำคาญตูดตรงนี้นะฮะ ฟังไปแล้วไม่มีประโยชน์
ตกปลาได้แค่2 ตัว
ดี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 
มันดีเลย
ดีมากเลย
ถ้ามีแอปเปิลแล้วก็ไว้ในตู้เย็นนะเพราะว่ามันจะได้กินหน่อย
มันดำ มันกาก
ว้าวข้าวตัวเยอะมาก แต่ดูที่แกะอุ้ยแมงมุมน่ากลัวจังเลย
จริงๆด้วยมีแมงมุมเห็นอยู่ ตอนนี้ก็โอ้เจอเหล็กแล้ว3 อัน
เก็บขาไว้ก่อน
4 อัน
ไปทำนาแป๊บ
5 อันเยอะว่ะ
ทำนาแล้วไปทำอะไรต่อทำนาเฉย
6
ไม่รู้
7 7 อันโอ้
นะ
8วัด
เธอมาคิดแต่
8
ใจก็เพราะใจอยากรู้แต่ของใคร้
โอ ย
อะไร
8
เก้า
มีแค่8เลยเฮ้ย อัน
ชื่ออะไร
ก้า
นี่มันคือเรื่องที่ดีมาก
ไดมอนด์2 เมตรเลย เฮ้ยเจอแล้ว
ใจเล็กแบบ
3 เมตร
นี่ไหม
4 เมตรว้าว4 เมตรทำไปดีใจ ดูเว้ย กากมากเลย4 เมตรใส่ ไม่เจอ diamond สัตว์เอ้ย4 เม็ดเอง เราจะไม่ทำ pickaxe diamond นะฮะให้เรารวยกว่านี้นะฮะ เพราะว่าถ้า ไม่มี pickaxe diamond เราจะขวดออสเตรเลียยังไงเราจะไปนรกได้ยังไงนะฮะ ใช้หลักการ ขั้นเทพที่ขนาดโฟติต้องจินตนาการแถมว่ายนะฮะ มันมีวิธีอยู่แล้วโอ้ใช่ใช่ ทำไมไม่ชอบโผล่กันมาที่เดิมจังวะ ฮะเหมืองมัน ซับซ้อนจะได้ตอนนี้จะกลายเป็นเขาบนนั่นไง นั่นไง นั่นไง เบื่อ โอเคฮะกลับกันก่อนฮะ เออวะเดี๋ยวนะ มันมีทางออกให้อยู่แล้วทำไมไม่กลับตั้งแต่นั้น เนี้ยมันออกยากออกเย็น ทุบแม่งทุบแม่ง ชึบแม่งเลยนะท่านผู้ชม โหบอกแล้วฮะทางเดินสบายตัวนะจังหวะนี้ ตอนนี้ก็จะกลับตอนนี้ก็จะโอยตอนนี้ก็จะโอมตอนนี้ก็จะแอม อ้าหืออ้าหือนั่นแหละ
ก็เป็นบ้า
เอ้ยเป็นบ้ากันนี้แล้ว
ก็เป็นบ้า
โอ้ย โอ้ยเฮีย และขากลับก็ยากลำบากสบายตูด
จริงๆ
คนไทยใจหัวเร็ว ก็ถามนะว่า ว่าอะไรวะว่า จะทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่อลังการกับฟาร์มไก่นะฮะ เราจะทำให้มันเป็นแบบว่า ก็แน่นอนนะไก่มันต้องฟักไข่นะเราต้องเดินออกไปเก็บใช่ไหมเราจะทำให้ไอ้ copper มันต้องใช้อะไรวะ ต้องใช้เหล็กเยอะใช่ไหมล่ะเราต้องใช้เหล็ก งั้นเราต้องการเหล็กเยอะๆไงจะได้ทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการ มันจะได้ดูดไข่ลงไปพอดูดไข่ลงไปมันก็จะเชื่อมต่อมาในกล่องของเราเฮ้ยแล้วก็จะไม่ต้องเดินไปเก็บไข่เข้าใจ เข้าใจ
นอนรอล่ะ
เข้าใจ ฮะ
นอนรอนะ
อะไรนะนอนรอ คิดว่ามอรอ
มอรอคือ
ไม่รู้ ดิน
แล้วเช้าก็จะไป อาหารมีน้อยอยู่นะ
เชี่ย เชี่ย
แล้วตอนเช้าจะไปทำอาหารเด็ก
ตอนนี้
จริงๆแล้วลืมเผาปลา
ชุบ แล้วก็
ลืมเผาปลา
แร่อยู่ไหนวะ
โอ้ใครทิ้งปลาอยู่ในตู้เย็น
มันเดินยากเดินเย็นกันเด้ เหล็กแล้วมันกดตรงนั้นทันมีอะไร
เสร็จแล้วโอ้ยเสร็จแล้ว
โอเคหาทาน
พี่กัน
ทาน
ทำอะไรน่ะเก็บของเนาะ
ทานทาน ทาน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 
แสดงว่าไปขุดเหมืองอย่างซื้อขนาดสินะ
ทานทานฮะ
ไปขุดเหมืองใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วยัง
โอ้ my god
กากาก
นอนรอนะ หลับต่อ
ไม่
ขอเจอน้องเบอร์ด้วยนะ
ดีดีดี
ไม่อยากนอนตรงนี้เลยกลัว อยากนอนตรงนี้
เก็บไปก่อนฮะว่าเราก็
ผมว่าห่มดีกว่ากลัว
ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ
จริงๆด้วย อย่าลืมไปดูคลิปนอนห่มผ้าห่มด้วยนะฮะ
จะได้ดูวิธี
ดูให้ดีๆฮะดูให้ดีๆ
กดย่องฮะแล้วก็เอา
โทษที
หมูดีดีกว่ากดย่อนะฮะ
แล้วก็แบบนี้นะฮะ
แล้วก็กดเข้าไปที่ที่นอนนะฮะซึ่งวิธีการนอนนี้นะฮะผมจะไม่บอกอะไรมากเพราะว่า ต้องไปดูเองนะฮะโอเควันนี้ต้อง นอน
ถอยไปก่อน ยัง
จะได้จบนะแค่นี้เดียว
นะ ไปตกปลาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตก เอาว่าคง
นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะไข่มันฟักออกมาแล้วเรามันยังไงที่เกียจจะไปเก็บนะฮะเราจะต้องมีวิธีแน่นอนนะที่ทำให้วิธีเลยว่าวิธีเก็บไข่โดยไม่ต้องมันเสียเวลาเดินมาทำเนี่ยเราจะ เอาหญ้าพวกนี้นะฮะให้กลายเป็น copper หมดเลย มันจะได้เป็นแบบว่า มันจะได้ดูดเลย จะได้ดูด dark มันเลยจะอันนั้นมันเลยจะได้ ขั้นเทพเลย โอ้ซอมบี้ มันจะมาหน้าบ้านครับ เหรอชุดเกราะทองชุดอะไร
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมาบ้านมาบ้าน
มาด้วยกันบูนะฮะโอ้
ขอโทษนะ
ชุดเกราะทอง
เราไม่ใส่นะ
ชุดเกราะทอง
เราไม่ชอบใส่ชุด
ชุดเกราะทอง ชุดใส่ไม่ให้หมด
ใส่พิเศษอะไรไม่ใส่หรอก่
นี
เทียบปะ
โอเคนะวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะวันนี้ขอให้ทุกคนไม่โชคดีนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็
สวัสดี
subscribe ด้วยนะแล้วก็กดแชร์ได้นะ
บายบายจุ๊บจุ๊บ
ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
เพื่อไม่พลาดคลิป ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะโดยการกด subscribe นะ
เป็นกำลังใจให้น้อง เป็นกำลังใจให้น้องเปอร์ด้วยนะฮะและให้ระเบิดบ้านเราเป็นทัศกูเลยนะให้กำลังใจทุกๆคนด้วยนะ
มันก็คันกันเลยทีเดียวนะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วจ้ะ